ซื้อเป็นปึกไอ้ไข่ให้โชคเฮเต็มๆ สิบแปด หนุ่มก่อสร้างดวงเฮงหอบเงินแก้บน หนุ่มก่อสร้างหอบของประทัด แก้บนไอ้ไข่ วัดบางปะกง จังหวัดเชียงใหม่หลังได้โชค ถูกหวยสองตัวรับเงินแสน เผยไอ้ไข่โดนใจ หนึ่งแปด เมื่อเย็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ นายสุคำ คำเปียง อายุ สามสิบ ปี คนงานก่อสร้าง ได้นำสิ่งของแก้บนและจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด ถวายไอ้ไข่ โคตรเศรษฐี ได้ดังใจหวังที่วัดบางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังได้โชคถูกหวยรับเงินแสน จากงวดที่ผ่านมา โดยนายสุคำเล่าว่าก่อนหน้าที่ขณะตนทำงานก่อสร้างภายในวัดดังกล่าว ช่วงปลอดคนจึงมาขอโชคจากไอ้ไข่ เพราะเห็นคนที่มาขอมักจะสำเร็จผลด้านต่างๆ จึงทดลองขอกับไอ้ไข่บ้าง ก็ปรากฏเหมือนที่สิ่งดลใจ ไอ้ไข่ให้เลข หนึ่งแปด เห็นเด่นชัด จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลข หนึ่งแปด เท่าที่จะหาได้ จนได้มาจำนวนหนึ่ง หลังผลออกรางวัลลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ ออกมาปรากฏว่าตนถูกเลขท้ายสองตัวหมายเลข หนึ่งแปด หลายใบได้เงินรางวัลร่วม สองแสน บาท จึงหาโอกาสมาแก้บนวันนี้และเลขประทัดแก้บนวันนี้คือ หมายเลข หกแปด แปดห้าสาม สำหรับไอ้ไข่ โคตรเศรษฐีได้ดั่งใจหวัง วัดปางมะกง ทางวัดได้นำมาจากวัดทับไซก็ทำหนังสือสำคัญมอบให้วัดปางปะกง เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสาม เป็นต้นมา เพื่อให้พระครูเกษมจริยานุกูล ครูบากิติชัย เจ้าคณะตำบลปิงโค้ง เจ้าอาวาสวัดปางมะกง นำมาไว้ที่วัดเพื่อให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธากราบไหว้ขอโชคลาภ โดยชาวบ้านเชื่อกันว่า คนที่มาขอพรมักจะสมปรารถนาตลอด ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์